มันงาม
จื้อต้นหยังกะ
ชวนชม
ชวนชม ดอกงามเลย
มันก่ำลังออกตูมตั้งหลายดอกแล้วเนาะ ก้านเดียว
แต่งนับดอกยังเนี่ย นับดอกได้นะ
คราวที่แล้ว ไอ้หางจ้างนั้นได้ดอก
แล้วดอกอย่างตี้เปิ้น อันนี้หวยกั๋นบ่อยๆ อะ
11 ดอก
ดอกอย่างกะ ป้วยเซียนบ่
หางจ้าง
ป้วยเซียนบ่ตี้เขาอันนี้กั๋นนะ
เออ ปุ้นหางจ้าง เออ เนี่ย ป้วยเซียน ปุ้นอะดอกเต็มเลย
ไหน
แปดทุกดอกนะ
ต้นไหนป้าแก้ว
แดงอะเนาะ
เออ เนี่ย นับดอกป้วยเซียนนี่แหละ
เออ นับป้วยเซียนนะ ได้ดอก
ต๋อนน้อยๆ จะนับดอกป้วยเซียนนะ นับแล้วตะใดตะใด นับเป๋นหวย
มันลูกนึ่งมันมีแปดดอกนะ
อ๋อ
จ่อนึ่ง ลองแปดแปด
ดอกป้วยเซียน โอเค